ระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี แล้วก็ถุงลมนะคะถึง สอง ลูกนะคะ เป็นระบบความปลอดภัยที่มีมาในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋อยู่กับรุ่นนะคะ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ คันนี้นะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ในส่วนของราคาตัวรถนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ตัวตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ในรุ่นนี้นะคะ ทำงานจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด คันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ ทางด้านหน้านะคะ ได้มีการเปลี่ยนนะคะ ในตัวของตัวกระจังนะคะ ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นสีดำนะคะ ออกเป็นเกล็ดเกล็ดเงินเงินนะคะ สวยๆ งามๆเลยนะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะ สาม จุดนะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับตัวกระจังนะคะ ไปดูในส่วนของตัวไฟกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ได้มีการเปลี่ยนไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แบบเต็มระบบเลยนะคะ พร้อมด้วยไฟ daytime วิ่งกลางวันในรูปแบบของ C-Cam ด้วยนะคะ ไปดูทางด้านข้างกันเลยค่ะคันนี้นะคะได้มีการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กสิบแปดนะคะ ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ สองห้าห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ ไปดูในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันเลยค่ะ ในในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ยังสามารถปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กันสาดนะคะ ติดตั้งทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแคปนะคะ ฟิล์มติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะไปดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ไฟด้านท้ายนะคะ ก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะสำหรับในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ที่ฝากระบะท้าย แล้วก็คันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นกันชนเหล็กนะคะ ของ Outlander นะคะ ก็มีห่วงลากจูงนะคะ เป็นโอเมก้าสีแดงนะคะ พร้อมด้วยบอลลากเรือนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ด้วยการติดตั้งนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะ สี่จุดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะว่าติดตั้งเพิ่มเติมอะไรบ้างค่ะ มาดูเลยค่ะ มาดูเลยค่ะ ด้านในนะคะก็มีการติดตั้งนะคะ ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ในส่วนตัวด้ายในการตัดเย็บนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีขาว หรือสีอะไร ลูกค้า request มาเลยค่ะ เดี๋ยวเก๋จัดให้นะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับนะคะในส่วนของแอปพลิเคชันนะคะของ Ford Pass นะคะ พวงมาลัยนะคะ ในรุ่นนี้ก็เป็นไฟฟ้าค่ะ หน้าจอของดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับภาษาไทยนะคะ ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทหนึ่งดอก แล้วก็กุญแจสำรองหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ถึงจะเป็นแคปยกสูงนะคะ Ford นะคะ ให้ตัวเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยค่ะ จากที่เก๋พาชมนะคะ ชุดแต่งนะคะของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus แล้วนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะในตัวรถนะคะ สามารถติดต่อนะคะ หาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งสั่นเตือนด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ